จะเอ๋ มาแล้ว <laughs> นี่พามาดูสัตว์โลก แถวบ้านเราน่ารัก รักนี่อ่ะแปลกกว่าใครเขาเลย เอาหนีอีก โอ้ยเพียบเลย ดูดิ จะเอ๋ โอ้ แล้วน้ำพ่นทำไมอ่ะ
มันกลัวฝน
อ๋อเหรอ เนี่ยตัวเนี้ยน่ารัก จ๊ะเอ๋ เอ้ยอีลูกก็มีวะ จ๊ะเอ๋ โอ้ยโอ้ปีนกันใหญ่เลยเว้ย เอา เอาติด เอาติด โอ้ยนอนเรียงกันเลยอ่ะอิ่มกันแล้วมั้งเนี่ย
ไหนถ่ายยัง
ยังเลย
ไม่ถึงเลย
หนี
แน่ๆๆตัวขาวเนี่ยเล็กเนี่ย
เอ้ยนี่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 น่ารัก
นั่นแน่นั่นแน่ แน่แน่แน่กำลัง